สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวร้านโดนัทเจ้าดังใน TikTok นะครับเขาบอกว่าขายดิบขายดีวันละเป็นหมื่นชิ้น โอ้โห ผมนี่อยากจะเลิกทำเพจไปขายโดนัทบ้างจังเลยนะครับ ร้านนี้ชื่อเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโดนะครับ เดี๋ยวคนจะงงว่าเอ้าเขาขายเปียกปูนหรือขายโดนัทเปียกปูนคือชื่อแม่ค้านะครับน้องเปียกปูนนี่ครับแม่ค้าวัยรุ่นไฟแรงที่ตัดสินใจลาออกจากงานราชการนะครับมาเปิดร้านโดนัทด้วยความที่เขาเป็นคนชอบทำขนมอยู่แล้วนะครับก็ไปเรียนสูตรฝึกฝนปรับปรุงสูตรจนลงตัวนะครับแรกๆก็ขายงานวัดเล็กๆ ขายดีตั้งแต่วันแรกเลยนะครับขายไปขายมาจากร้านเล็กๆค่าเช่าหลักร้อยจนตอนนี้นะครับเข้ามาขายในงานใหญ่ประจำปี ค่าเช่าหลักแสนก็ยังปังไม่หยุดนะครับขายวันละเป็นหมื่นชิ้นเลยนะครับโอ้โหเป็นร้านที่คนเขาบอกกันปากต่อปากว่าโดนัทอร่อยมากใครที่เคยกินโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นนะครับจะติดใจในความนุ่มละมุนหวานเบาๆจากไอซิ่งโดนัทที่นี่จะเป็น homemade ปั้นมือทุกชิ้นนะครับเวลายกไปขายกันตามงานเนี่ยก็ต้องเตรียมแป้งมาผสมมาปั้นทอดกันสดๆหน้างานเลย วัตถุดิบพวกแป้งเนยต่างๆนำเข้าจากนิวซีแลนด์นะครับนมนำเข้าจากญี่ปุ่นเมืองฮอกไกโด คนกินเนี่ยก็จะได้ความหอมละมุนสดใหม่ของโดนัทและที่นี่เขาจะทอดโดยใช้เนยไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับบางคนอาจจะมีคำถามว่าเอ้าแล้วทอดด้วยเนยกับน้ำมันมันต่างกันยังไงเนยขาวหรือว่า shortening เนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะเป็นครีมสีขาวทำจากน้ำมันพืชบริสุทธิ์ครับเขาจะเลือกใช้ชนิดที่ไม่มีไขมันทรานส์ดีต่อสุขภาพเวลาโดนความร้อนมันจะมีจุดเดือดที่สูงกว่านะครับนิยมนำมาใช้ทอดขนมโดยเฉพาะโดนัทนี่ยังไงก็ต้องใช้เนยขาวทอดเพราะจะทำให้ขนมมีสีสวยนุ่มหอมและไม่อมน้ำมันนะครับถ้าใช้น้ำมันทอดแบบปาท่องโก๋เนี่ยยังไงก็ไม่เหลือครับอมน้ำมันแน่นอนแล้วก็การทำแป้งเนี่ยครับต้องผสมนวดด้วยมือคลึงให้เป็นก้อนแล้วก็ตัดเป็นลูกๆบ่มไว้นะครับก่อนทอดเขาก็จะเจาะรูเพื่อให้มันสุกทั่วถึงให้ดูลักษณะของการทอดก็คือเขาจะไม่ได้ใช้ไฟแรงแต่อุณหภูมิเนี่ยต้องได้ครับเขาจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิคอยวัดเลยอุณหภูมิต้องให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบองศาใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆทอดไปเรื่อยๆเห็นไหมครับว่าขนาดมีแป้งผงๆลงไปในน้ำมันเนี่ยยังไม่ดำเลยครับระหว่างทอดนี่ก็ต้องคอยดูคอยกลับด้านนะครับกระทะหนึ่งไม่เกินห้านาทีก็ได้แล้วทอดสุกแล้วสีก็จะออกสีขาวเหลืองนวลสีตอนทอดกับไม่ทอดเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับจะไม่ได้เป็นสีน้ำตาลเหมือนโดนัทไทยนะแต่ขนาดจะอวบอ้วนขึ้นเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วก็พักให้เย็นขั้นตอนต่อมาก็จะมาคลุกกับน้ำตาลไอซิ่งน้ำตาลมันก็จะเคลือบไปทั่วชิ้นโดนัทเลยครับจากนั้นก็หยิบใส่กล่องกล่องนึงมีห้าชิ้นนะครับราคาเจ็ดสิบห้าบาทรวมซอส dip ด้วยก็จะมีสองรสคือรสนมสดฮอกไกโดกับ dip รสช็อกโกแลตนะครับให้ดูความนุ่มก่อนจะบรรยายความนุ่มนี้ยังไงดีนะครับเอาเป็นว่ามันนุ่มเหมือนขนมปังอะครับ texture ข้างในมันจะนุ่มเบาฟูหอมนมสดมีความหวานเบาๆจากไอซิ่งที่เคลือบมานะครับแล้วไม่อมน้ำมันเลยกินแล้วมันจะรู้สึกเบาไม่แน่นไม่เลี่ยนนะครับแป้งเนี่ยเวลาเข้าปากมันแทบจะละลายไปพร้อมกับไอซิ่งเลยครับแต่ถ้าให้อร่อยเพิ่มขึ้นคือต้องจิ้มซอสนะครับ signature ของเขาคือซอสนมสดฮอกไกโดตัวนี้ครับที่จะมีความหอมมันหวานละมุนจิ้มกินกับโดนัทแล้วฟินมากอารมณ์มันจะเหมือนขนมปังนึ่งจิ้มสังขยาเลยครับแต่นี่คือโดนัทนะครับอีกรสหนึ่งเป็นซอสช็อกโกแลตครับซึ่งตัวนี้เขาจะทำแบบเข้มข้นมากกลิ่นรสความเป็นช็อกโกแลตชัดเจนกินกับขนมโดนัทแล้วมันเข้ากันอยู่แล้วครับอร่อยทั้งสองรสชาติเลยการทอดหน้าร้านแบบนี้ก็เป็นการเรียกลูกค้าได้อย่างดีเลยนะครับคนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะได้กลิ่นหอมทนไม่ไหวก็เรียบร้อยครับคนละกล่องสองกล่องก็ซื้อกลับบ้านไปหน้าร้านก็ทอดกันไม่หยุดคนหยิบก็หยิบไปคนทอดก็ทอดไปนะครับขายดีมากนะครับจนต้องชวนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเนี่ยออกมาขายช่วยกันขายกลายเป็นธุรกิจเลี้ยงครอบครัวได้แบบส สบายๆเลยครับและลูกค้าที่ซื้อนี่ก็จะมีตั้งแต่วัยรุ่นวัยเด็กวัยผู้ใหญ่ซื้อเดินกินกันในงานพออร่อยก็วนเดินกลับมาซื้อใหม่นะครับซื้อฝากก็จะแยกซอสแยกไอซิ่งได้แล้วตอนนี้โดนัทแบบนี้หากินค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าทำให้อร่อยให้ลูกค้าติดแบบนี้ต้องใช้ฝีมือมากๆเลยร้านที่อยู่ได้คือร้านที่อร่อยจริงๆนะครับและร้านนี้จะไม่มีหน้าร้านนะเขาจะขายตามงานอีเวนต์ตามงานประจำปีอย่างตอนนี้เขาอยู่ที่งานเกษตรกำแพงแสนนะครับจัดวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมก็มาเที่ยวกันได้นะครับเงินเดือนออกแล้วช่วงสิ้นเดือนต้นเดือนแบบนี้มาเดินซื้อของกระตุ้นเศรษฐกิจกันดีกว่าครับพิกัดงานและรายละเอียดนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้ในคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ